สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ เข้าตัวไหนบ้าง หลุดตัวไหนบ้างนะคะ เข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะ ก็ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็มาสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ แนวทางออกนะคะ เก้าสามสอง แล้วก็ศูนย์หกนะคะ สาม เก้าสามสอง เก้าสามสอง หรือ เก้าสองสาม พี่น้อง เก้าสองสาม เนาะ แอดเขียนผิดจ้ากราบขอโทษขออภัยนะ เขียนผิดสับที่กันนะคะ เก้าสองสาม นะคะ สองสามนะคะ ก็มาตัวนี้เนาะ ตัวที่เน้นให้นะคะ เม็ดเดียวของเรามารอบเฉพาะกิจนะคะ ส่วนชุดวินนะคะ เก้าสองสาม เก้ามีนะคะ สองมีสามมี ก็เข้าสามตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับรอบเฉพาะกิจเนาะ ก็ ลุ้นได้ทั้งสี่นอยนะคะ ลุ้นได้ทั้งสี่นอยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะ ไปต่อที่รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ เก้า หนึ่งเก้า นะคะ รอบพิเศษ เก้าหนึ่งเก้า กับ หกหนึ่ง นะคะ ก็หลุดนะคะ ชุดเด่นชุดฟันก็ยังไม่มานะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกติกันเลยนะคะ รอบปกตินะคะ ศูนย์ หกเก้า แล้วก็หกหกนะคะ ศูนย์หกเก้า หกเก้า ตัวเด่นก็ยังไม่มานะคะ แต่บอกว่าการเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลคิดว่าเบิ้ลจะมานะคะ ก็เลยกันเบิ้ลให้นะคะ ก็เบิ้ลหกหกนะคะ ก็สำหรับใครที่ตามเบิ้ลนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็บอกให้ระวังเบิ้ลเนาะ วันไหนระวังเบิ้ลให้นะคะ ก็คิดว่าคาดว่าเบิ้ลจะมานะคะ ถึงจะระวังเบิ้ลให้นะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ไม่วางให้นะคะ ก็ คาดว่าจะไม่มานะคะ ก็ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี นะคะ รอบ วี ไอ พี ก็สอง สาม สามกับห้า หนึ่งนะคะสาม สามดูสิตัวเด่นก็มานะในชุดวิน แต่ยีนก็ด้านไปเบิ้ลแปดแปดนะคะแปดแปดไม่มานะคะเป็นสามสามนะคะส่วนมากสามสามเบิ้ลจะไม่ค่อยเห็นนะคะก็เลยไม่ได้กันสามสามให้เนาะ ก็ไปกันแปดแปดเฉยเลยนะคะไม่มานะคะ ส่วนห้าหนึ่งนะคะมาชุดฟันของเรานะคะฟันที่ห้านะคะ เจาะให้ห้าหนึ่งนะคะตัวตรงๆเลยแต่ไม่ได้เน้นนะคือเจาะให้ ให้ห้าชุดเนาะเพราะว่าห้าสองสองห้าคู่นี้ ตัวเดียวกันนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะบางท่านก็ ตัวเด่นเม็ดเดียวบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะคะที่แอดวางให้ก็อาจจะมาชอบตัวที่ฟันนะคะตัวที่เจาะให้หรือว่า ชอบชุดวินนะคะเอาไปจับไปวิ่งไปรูดเอาตัวเด่นๆที่ตัวเองชอบไปวิ่งไปรูดก็โอเคนะคะ ก็เลยวางให้ จบที่เดียวเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะพลาดชุดฟันชุดเจาะที่ยีนวางให้ก่อนก็สองตัวเด่นเนาะ สองตัวแล้วก็เจาะ เน้นๆให้ทุกคู่นะคะบางท่านอาจพลาดไปยีนก็เลยวางชุดฟันให้ไปพร้อมเลยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็รอลุ้นในงวดถัดไปนะคะ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะคะวันพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบเก้านี้อาจจะเป็นวันของเราบ้างนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆ กันทุกคนทุกท่านนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบเก้ากันเลยนะคะ วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบปีหกสี่นะคะกับฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียว ชอบก็วิ่งชอบก็รูดเลยนะคะสำหรับชุดวินสูตรสองนะคะสูตรสองก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า เก้านะคะตัวเก่าตัวเดิมเปียบนะคะ ชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ สำหรับชุดฟันของเรานะคะก็จะวางให้เหมือนเดิมเอาวันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้กันเบิ้ลให้นะคะคาดว่าเบิ้ลจะไม่มา ถ้ามาก็อาจจะเล็กน้อยแต่ก็ คาดว่าจะไม่มานะคะเลยไม่วางให้เนาะ ฟันให้ที่ห้าตัวเดิมเลย ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งตัวเก่านี่แหละ ห้าสอง ห้าสามนะคะ แล้วก็ห้า ห้าเก้ากับห้าแปดเอาแถม แถมห้าแปด ชอบมาคู่กันนะคะคู่นี้ อันนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะถ้าชอบก็รูดเลยเพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจ๊ะถ้าชื่นชอบเนาะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะให้เด่นที่ สี่นะคะ สี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่ง สี่สองอันนี้คือการรูดนะจ๊ะสี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หกนะคะ สี่เจ็ด ปากกาจางพี่น้องสี่แปด สี่เก้านะคะ ก็ ใครชอบเม็ดเดียวก็ตามเม็ดเดียวใครชอบชุดฟันก็ตามชุดฟันถ้าชอบก็รูดได้นะคะไม่ห่วงนะคะ รูดได้เลยนะคะสามสี่หน่อยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะเน้นๆที่สามหน่อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี แต่เฉพาะกิจก็มาบ่อยนะคะก็มาด้วยกันบ่อยอยู่นะคะ สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมีสี่สามนะคะสี่ ห้า สี่เก้าสี่สอง สี่หนึ่ง อืมสี่แปด สี่หกนี่ก็มาด้วยกันบ่อยนะคะสี่หก สี่เจ็ด ถ้าชื่นชอบก็ รุดปืดรุดปืดได้นะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ